ฟังด่วน อย่าประมาท เขมรลงคลิปขู่โจมตีไทย แล้วไทยล่ะ จะรอศพโผล่ก่อนเหรอถึงจะขยับ คุณผู้ชมครับ ล่าสุด ขมอยมันลงคลิปมาอวดแบบโคตรมั่นใจ บอกว่านี่คือการฝึกอบรมทหารเข้ม เพื่อเตรียมโจมตีทางภูมิศาสตร์ต่อประเทศไทย โอ้โห พูดเหมือนอเมริกายกฐานทัพมาให้เลยนะครับ พูดเหมือนตัวเองเป็นกองกำลังนาโต้ พวกมันตั้งกล้องถ่ายคลิปแบบจริงจัง แบกปืน แบกอาวุธแบบอยากให้เราเห็นน่ะ แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่มันขู่หรอกครับ ประเด็นคือไทยเราจะทำหน้ายิ้มรับทุกดอกเหรอ คำถามที่คนไทยทั้งประเทศอยากถามแต่ไม่มีใครบอกตรงๆ ต้องรอคนตายก่อนใช่ไหม ถึงจะจัดการ ต้องให้ทหารแนวหน้าโดนยิงก่อนเหรอถึงจะขยับ ใจเย็นอยู่นั่นแหละครับ รอประชุมก่อนนะครับ แบบนี้ เพราะไม่ได้มายืนเสี่ยงตายหน้าแนวรบไงครับ ทุกวันนี้เขมรทำอะไรกับไทยบ้าง เห็นกันอยู่ใช่ไหมครับ ตั้งท่าจ้องจะยิงตลอด วางทุ่นระเบิดใหม่ไม่หยุด กูถามจริง ทำอะไรมันไม่ได้เลยจริง ๆ เหรอ บางเรื่องมีหลักฐานครบมือนะ แต่ไม่จัด กูงงมาก เจ็บสุดคือไทยเรานี่แหละครับ ที่นิ่งเกินไป จนพวกมันรู้หมดแหละ ว่าเราทำห่าอะไรมันไม่ได้หรอก คุณผู้ชมครับ บ้านเมืองเราสงบ นิ่ง สุภาพ แต่ปัญหาคือนิ่งมากไป จนอีกฝ่ายคิดว่าเรายอมให้ขี่หัวเล่นฟรี ไทยตอบกลับแบบอยู่ในขั้นตอนการหารือ กำลังตรวจสอบภาพดังกล่าว ไอ้ส้นตีนเอ้ย คนแนวหน้าทหารไทยเสี่ยงตายแม่งทุกวัน กำลังเขมรก็ทำกร่างกวนตีนไม่เว้นวัน เรื่องเกิดขณะนี้ แต่มันดันดูเหมือนเราเป็นฝ่ายต้องระวังคำพูดมากกว่าระวังกระสุนอีก ไอ้ห่าราก นี่คือสิ่งที่ควรพูดกันตรงๆ ไม่ต้องกลัว ไม่มีใครโดนฟ้อง เพราะมันเป็นข้อเท็จจริง เขมรขู่ซ้ำๆ เพราะเห็นไทยไม่ตอบโต้ มันใช้คลิปปลุกมวลชนกดดันไทย รู้ว่าไทยอ่อน อ่อนจริงครับ มันเลยขู่ได้เรื่อยๆ ไง มันคือข้อเท็จจริงที่ได้ยินทุกวันจากชายแดน แล้วไทยควรทำไง มึงก็ยกระดับเตือนภัยสิ เขมรฝึกแผนการรบที่ไหนไม่รู้ แต่ขู่แบบนี้คือคุกคามโดยตรง สนับสนุนทหารแนวหน้าให้เต็มที่จริงๆ สักทีเถอะครับ เอาแบบโป้งเดียวจอดอะ ไม่ใช่หลักฐานมีแต่ไม่ทำห่าอะไรเลย ทหารเขาเจอแรงกดดันทุกวัน แต่พูดอะไรไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้ว ถ้าพวกเขมรมันลั่นไกขึ้นมา มันไม่ได้มีรีเพลย์นะครับ ชีวิตทหารไทยตุยฟรีเลยนะครับแบบนั้นน่ะ ตอนนี้เขมรออกคลิปอวดฝึกโจมตีไทย ไทยต้องไปตอบแบบขอเวลา 3 วัน เดี๋ยวประชุมก่อน ถามกันตรงๆ เราจะรอให้มีศพแรกจากฝ่ายเราแบบนี้จริงเหรอ ทหารเรามีเลือด มีชีวิต ไม่ใช่ตัวละครในเกมนะครับ อย่าปล่อยให้เขามาทำคอนเทนต์ป่วนไทยเป็นรายวัน และเรานั่งมองอย่างผู้ชมในหนังสงคราม มันถึงเวลาแล้วที่ไทยต้องแสดงท่าทีที่มีน้ำหนักจริงๆ ไม่ใช่ท่าทีที่ทำให้เขาคิดว่า เออ พวกเสียมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก พวกอ่อน ก็สมกับที่พวกมันพูดนั่นแหละ อ่อนยวบเหมือนผักต้ม เพราะผู้นำไม่เด็ดขาด ทุกคนคิดว่าไง